อัดไปไหนไม่อัดไปอัดตอนแบตเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แม่งเฮ้ย เอาละในในฉันจะสร้างคอเลอร์ตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์เอาละฉันคือหัวหน้าตัวทดแทนตัวทดแทนไปไปกลับบ้านก่อนนะ อ่าตัวเป็นหัวหน้าแทนก็ได้เว้ยอึ๊จับอือ เฮ้ยจับอือเฮ้ยจับ อือ ในตัวนี้ เฮ้ยจับอือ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 หัวหน้าเป็นไรวะ เราหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าต้องปกป้องเราจากภัยธรรมชาติโอ้ โอเค โอเค หัวหน้าไปก่อนนะหัวหน้าไปแต่หัวหน้าถอยละหัวหน้าถอยแล้วหัวหน้าไม่อยู่แล้วไปละ เอ้ยช่วยหัวหน้าเนี่ยช่วยหัวหน้าเนี่ยช่วยหัวหน้าเนี่ย พวกเราใจไม่ยอมใครเป็นไงพวกเราบุก เพชรมีเหลือ เอาไงก็คือสเปียร์ตอนสเปียร์ตอนกันจะเกิด ไอ้ที่ว่าคุณจะต้านไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้มันแกงอือเอาไปนี่อือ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 เอาเออเอาละพวกเราถอยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าไม่มี เอาละพวกเราแก้แพ้เลย ฉันต้านเริ่มไหวแล้วอือโอเค โอเค เอ้ยไอ้นี่มันขึ้นเต็มแล้วทำไงของกู เอาไปตีเอาไปตีเอาไปตีเออ เอาละพวกเราต้านไม่ไหวแล้ว พวกเราก็จะสู้ตี โอ้ไม่เรื่อย ไหนดูอินฟิเนตไมเนอร์ดิโอ้โห ถอยพวกเราถุยโอ้โหแต่ละตัวเลือดน้อยๆก็ อืมเจกระโจมาเร็วเจกระโจ เจกระโจอืมเจกระโจกระโจไม่ไปตายเลย เอามันก็เปิดโลกเหมือนกันเว้ย วันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนเติ้ล อืมเป็นไง ไอเป็นโนไอเป็นโน โอกองกำลังเสริมมาแล้วตูไปละตูบออยู่แล้ว เร็วตูไปเลยใครบอกว่าคอยถอยคอยบอถอย อืม คือกองกำลังเสริมแค่สามตัวไม่สองตัว แต่ผมสู้พี่ไว้บ้าเอ้ย เอาล่ะแกยอมรับชะตาเกมได้เลย ตาย อืมทะเลอีกละ อืม ตาม ถ้าโลเองแตกผมก็แตกแต่แกแตกก่อน เสนอเลย สรุปกูจะเอาคอเลอร์มาทำไมวะ ฮะ ไหนบอกเกมอัปเดตแล้วไม่อัปเดตเลยอี โอเคจับตีใหม่อืม อืม ทีนี้แหละ มันไม่มีคอลเลอร์แต่ผมจะเอาระเบิดมหาปนาศเฮ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหัวหน้าของพวกเออเออแม่ทัพเอาตัวอะไรดีนะ ระหว่างอาชิตกิจูไซเบสกับ อาทิยอสกับ เฮสเปียรอส เอออันนี้เวลาดหน้า เทลาคิงซาลิ โมโลไคกับ เมจิก มีรอเรือด้วยเมจิก ไอตัวนี้มี skill แต่ skill มีแค่อันเดียวมั้ง อันนี้ แต่อันนี้ตีแรงชิบหาย healer ในดวงใจของผมก็คือ อืม อืม นี่ไง